สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ กับคุณครูชนทิชา ทุกวันพุธเวลา เก้านาฬิกาตรงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมเสริมทักษะให้กับนักเรียนนะคะ โดยเราจะไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์มีอะไรนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ หนึ่ง มะนาว สอง กระชายขาว สาม น้ำผึ้ง สี่ ครกและสากค่ะ ห้า เหยือกน้ำและน้ำสะอาด หก ผ้าขาวบางหรือผ้ากรอง เจ็ด ภาชนะที่บรรจุค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะลงมือทำนะคะ ให้เด็กๆล้างมือให้สะอาดก่อน ลำดับแรกนะคะ หั่นกระชายขาวเป็นแผ่นบางๆ ถัดมานะคะจะหั่นมะนาวออกเป็นสามส่วนค่ะ หลังจากที่เด็กๆหั่นเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆใส่กระชายขาวลงไปในครกค่ะ เนื่องจากที่บ้านของคุณครูไม่มีเครื่องปั่น คุณครูจึงใช้ครกแทน แต่ถ้าที่บ้านเด็กๆมี เด็กๆสามารถใช้เครื่องปั่นแทนเลยนะคะ แต่ถ้าใช้ครกต้องตำให้ละเอียดเลยนะคะ อ่า เป็นยังไงคะ ตำให้ละเอียดแล้ว หลังจากนั้นนะคะนำกระชายขาวที่ตำแล้วเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ แล้วผสมน้ำสะอาดลงไปค่ะ แล้วเราก็ผสมกระชายขาวนะคะ ให้เข้ากับน้ำแล้วเราจะนำไปกรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆกรองน้ำกระชายนะคะ โดยผ้าขาวบางนะคะ อ่า กรองเลย ส่วนกากของกระชายนะคะ คุณครูไม่ทิ้งนะคะ คุณครูนำไปเป็นส่วนผสมในการทำน้ำขนมจีนค่ะ หลังจากที่เราได้น้ำกระชายขาวแล้วนะคะ ให้เราใส่น้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ เด็กๆนะคะ จะต้องดูปริมาณน้ำผึ้งและก็น้ำมะนาวนะคะ ในอัตราสัดส่วนที่เท่ากัน ไม่หวานจนเกินไป ไม่เปรี้ยวจนเกินไปนะคะ หลังจากนั้นเราจะคนให้ส่วนผสมทั้งกระน้ำกระชายขาว น้ำมะนาว แล้วก็น้ำผึ้งให้เข้ากัน เทน้ำกระชายขาวสุดแสนจะอร่อยของเราลงในภาชนะนะคะ แล้วก็พร้อมดื่มเลยค่ะ สรรพคุณของกระชายขาวจากกรมสุขภาพจิต ลงข้อมูลไว้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระชายขาวนะคะ มีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อไวรัสใช่ไหมคะ จึงทำให้ไวรัสเนี่ยไม่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว เมื่อเชื้อไม่ขยายตัว เม็ดโลหิตขาวเนี่ยมีหน้าที่ในการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา เขาก็จะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้อย่างมากเพียงพอที่จะฆ่าเชื้อไวรัสในร่างกายเราได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทำน้ำกระชายขาวของเรานะคะ เด็กๆสามารถทำร่วมกันกับผู้ปกครองได้ในครอบครัว และก็สามารถทำดื่มได้จริงๆนะคะ คุณครู confirm เลยอร่อยมากนะคะ ไม่เหม็นเขียวเลย เด็กๆสามารถดื่มได้เพื่อสุขภาพของเราแล้วก็เพื่อสุขภาพคนในครอบครัวของเรานะคะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ จะมีการทดลองอะไรนั้นนะคะ เด็กๆรอรับชมนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยมาก